สรุปผลวิเคราะห์บอลวันพุธที่ 17 เมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาใครเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สรุปผลวิเคราะห์บอลคู่ที่ 1 นะครับลิเวอร์พูลนะครับพบกับแอตเลติโกมาดริดทางเราเชียร์ไปกับลิเวอร์พูลจบเกมคู่นี้ออกมาที่ชัยชนะของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับชนะไปได้สนุกเลยนะครับ3-2 ออกมาแบบนี้ก็ยกเจ้ากันไปไม่มีใครเจ็บตัวนะครับ สรุปผลวิเคราะห์บอลคู่ที่ 2 ครับ บาเยิร์นมิวนิกพบกับเชลซีนะครับทางเราร่วมทางไปกับเจ้าบ้านเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับจบออกมาที่ชัยชนะของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ3-1 ออกมาขาดลอยแบบนี้ก็ตรงเป้าเข้าวินกันไปยินดีด้วยนะครับ สรุปผลวิเคราะห์บอลคู่ที่ 3 ครับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับพบกับอาตาลันตาทางเราจัดให้ไปกับทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับจบออกมาปรากฏว่าปารีสยังคงยอดเยี่ยมชนะไปแบบทุ่มๆ4-0 ออกมาแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบกันไปตามระเบียบนะครับใครตามมาก็ยินดีด้วยครับสรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 4 อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับพบกับอินเตอร์มิลานนะครับทางเราร่วมทางไปกับผู้มาเยือนอย่างอินเตอร์มิลานครับจบออกมาที่ชัยชนะของอินเตอร์มิลาน0-2 นะครับออกมาแบบนี้ก็หวานแหววรับซับกันไปตามระเบียบนะครับยินดีด้วยนะฮะเมื่อวานผ่านไปได้ดีเยี่ยมเลยนะครับวันนี้ยังคงมีให้สู้กันอีกมากมายครับสู้ครับ สวัสดีประชาชนคนชอบลุ้นชมเชียร์ในเกมฟุตบอลที่แสนจะสนุกเร้าใจกันเป็นประจำทุกค่ำคืนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ beer kaiser นำวิเคราะห์บอลเด็ดน่าสนใจมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับก่อนจะร่วมฟังวิเคราะห์บอลเด็ด จากทางเราฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตวิเคราะห์บอลสดใหม่จากทางเราในทุกๆวันนะครับและหากท่านใดสนใจบอลเด็ดนอกเหนือจากหน้าคลิป เรามีกูรูในชมรมคนชอบคุยฟุตบอลหน้าปากซอยคอยมาแจกให้แตกกันหวานเจี๊ยบเป็นประจำในกลุ่มทุกวันครับ สนใจร่วมทางไปกับเรารับบอลเด็ดได้ด้วยการแอดไลน์มาที่ @beerks นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้นะครับแล้วพบกันในกลุ่มครับ วิเคราะห์บอลเด็ดประจำวันพฤหัสที่ 18 กันยายนจัดมาให้มีดังนี้ครับวิเคราะห์บอลคู่ที่1แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับนาโปลีตี 2วิเคราะห์บอลคู่ที่2นิวคาสเซิลพบกับบาร์เซโลนาตี 2วิเคราะห์บอลคู่ที่3ไอแทร็กแฟรงก์เฟิร์ตพบกับกาลาตาซารายตี 2วิเคราะห์บอลคู่ที่4สปอร์ติ้งลิสบอนพบกับไครัสอามาตี้ตี 2ครับวันพฤหัสยังคงอยู่กับค่ำคืนของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกสักคืนหนึ่งนะครับพร้อมแล้วไปเริ่มไปลุยกันเลยนะครับวิเคราะห์บอลคู่แรกเริ่มที่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดเอติฮัดดวลกับผู้ไปเยือนจากกัลโช่ซีเรียอาครับ จากอิตาลีอย่างนาโปลีผู้แข็งแกร่งนะครับ Head to Head เคยพบกันมาเมื่อนานมาแล้วนะครับก็นานกันพอสมควรเลยฮะ4เกมแมนซิตี้ชนะไปได้2ครั้งส่วนทางด้านนาโปลีชนะได้1หนและผลเสมอกันอีก1เกมครับฟอร์มทีมเจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ซิตี้4เกมพรีเมียร์ลีกชนะ2แพ้2โดยเกมล่าสุดเปิดบ้านคืนฟอร์มแกร่งชนะในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้สบายๆ3-0ครับส่วนฟอร์มของเนเปิลนาโปลีครับ 3 เกมกัลโช่เซเรียอาชนะรวดไปได้ทั้ง 3 เกมครับโดยเกมล่าสุดบุกไปเยือนฟิออเรนติน่านะครับก็ชนะออกมาได้อย่างสง่าผ่าเผยนะครับ1-3 ครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้านายจัดโจทย์มาให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ดีกว่า1ช่วงตัวใส่ปิ๊งครับดูแล้วก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยสักเท่าไหร่กับโจทย์ที่ออกมาแบบนี้นะครับเพราะแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ประสบปัญหาเรื่องความคงเส้นคงวาในฟอร์มการเล่นแม้ว่าจะชนะแมนยูมาได้ก็ตามแต่นะครับแต่ก็ยังไม่ค่อยเนี้ยบเหมือนแต่ก่อนนะครับซ้ำร้ายผู้เล่นมีอาการบาดเจ็บหลายตำแหน่งครับแถมยังมีเกมลีกพรีเมียร์ลีกนะสำคัญที่จะต้องออกไปเยือนปืนใหญ่อาร์เซนอลอีกนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอลามีเรื่องให้ต้องกังวลเพียบเลยนะครับในขณะที่นาโปลีของอันโตนิโอคอนเต้กำลังคึกเลยนะครับเล่นได้สนุกและเหนียวแน่นฮะคู่นี้จะเห็นว่านาโปลีเกมนี้ไม่หมูครับจะไม่แพ้กลับออกมาจัดไปขึ้นรถเข้าสวนลองไปกับทางด้านนาโปลีผู้มาเยือนครับคู่นี้ วิเคราะห์บอลคนที่2ครับสาลิกาดงนิวคาสเซิลเปิดเซนต์เจมส์ปาร์คครับต้อนรับกันมาเยือนจากยอดทีมจากลาลิกาสเปนอย่างเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับ Head to Head เคยเจอกันเมื่อนานมาแล้วนะครับ2หนปรากฏว่าบาร์เซโลนาชนะไปได้ทั้ง2เกมนะครับฟอร์มการเล่นของนิวคาสเซิลในพรีเมียร์ลีก4เกมครับชนะ1เสมอ2แพ้1นะครับโดยเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ไปได้แบบฉิวเฉียด1-0นะครับส่วนบาร์เซโลนานะครับ4เกมลาลีกาสเปนชนะไปได้3เกมนะครับหลุดเสมอไปแค่1เกมครับโดยเกมล่าสุดโชว์ฟอร์มโหดถล่มบาเลนเซียยับไปเลยนะครับ6-0ครับกำลังมั่นใจสุดๆนะฮะทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้าคุณท่านกั้นโจทย์มาที่เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาดีกว่านิดเดียวที่ช่องปปา2ตัวนะครับที่ออกมาแค่นี้ครับก็คงเดาเหตุผลได้ไม่ยากครับเนื่องจากบาร์เซโลนาครับขาดผู้เล่นที่สำคัญหลายตำแหน่งหลายคนครับเช่นแฟรงกี้เดยองนะครับกาบี้และก็ทางด้านรามินยามานนะครับที่มีอาการบาดเจ็บในเกมนี้จะไม่พร้อมลงสนามครับทำให้โจทย์กั้นมาแค่นี้แต่ก็เชื่อเหลือเกินครับว่าจะสู้กับสาลิกาดงที่มีปัญหาภายในทีมอยู่พอสมควรได้แน่ครับเพราะนิวคาสเซิลเองฟอร์มไม่น่าประทับใจเลยนะครับชนะแค่เกมเดียวจาก4เกมลีกนะครับเกมนี้จึงขอร่วมทางไปกับผู้มาเยือนสุดแกร่งอย่างเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาจะซ่านอกถิ่นเบียดชนะนิวคาสเซิลกลับออกมาได้ครับในเกมนี้คู่นี้แนะนำสายสูงทำงานติดตามไปด้วยนะครับ วิเคราะห์บอลในคู่ที่3ครับไอแท็กแฟรงก์เฟิร์ตพบกับผู้มาเยือนอย่างกาลาตาซารายยอดทีมจากตุรกีนะครับ Head to Head ไม่ปรากฏว่าเคยพบกันมาก่อนนะครับ ฟอร์ม4เกม รวมทุกรายการของเจ้าถิ่นไอแท็กแฟรงก์เฟิร์ตครับชนะไป3แพ้ไป1นะครับโดยเกมล่าสุดบุกไปแพ้ให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นยับเลยนะครับ3-1นะครับส่วนกาลาตาซารายนะครับ5เกมลีกชนะรวดไร้พ่ายไร้เสมอฟอร์มเยี่ยมจริงครับ ทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ลูกพี่ชี้ชัดจัดโจทย์มาที่ไอแท็กแฟรงก์เฟิร์ตดีกว่านิดหน่อยครึ่งท่อน 0.5 ครับแฟรงก์เฟิร์ตเองผลงานโดยรวมก็ไม่ได้จะแย่อะไรมากนักนะครับแม้ว่าเกมล่าสุดจะแพ้มาก็ตามแต่นะครับแต่เกมนี้ครับต้องมาเจอทีมแกร่งอย่างกาลาตาซารายนะครับไอแท็กแฟรงก์เฟิร์ตอาจจะไม่ถึงแพ้ครับแต่ก็คงไม่ดีถึงขนาดที่ว่าจะชนะยอดทีมจากตุรกีได้ฟันธงว่ากาลาตาซารายจะต้านทานไอแท็กแฟรงก์เฟิร์ตไหวไม่แพ้กลับออกมาจัดไปกับกาลาตาซารายครับคู่นี้ วิเคราะห์บอลคู่ที่ 4 นะครับสปอร์ติ้งลิสบอนยอดทีมของพรีเมียร่าโปรตุเกสนะครับจะพบกับผู้มาเยือนจากคาซัคสถานอย่างไครัตอามาตี้นะครับ Head to Head ไม่ปรากฏว่าเคยพบกันมาก่อนนะครับฟอร์มทีมของสปอร์ติ้งลิสบอนครับในเกมลีก 5 เกมครับชนะ 4 แพ้ 1 โดยเกมล่าสุดครับเฉือนชนะฟามาริเคาในเกมที่ออกไปเยือนมาได้นะครับ1-2 ครับส่วนไครัตอามาตี้ครับปราบทางด้านกลาสโกเซลติกด้วยการดวลจุดโทษเข้ามาเล่นในรอบนี้รายการนี้ได้นะฮะส่วนผลงานในลีก 2 เกมครับก็ชนะรวดไร้พ่ายเหมือนกันนะครับสำหรับไครัตอามาตี้ครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้าภาพจัดงานใหญ่มาให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนด้วยการต้องชนะ 3 สกอร์ขึ้นไปในเกมนี้ครับซึ่งมากมายเหลือเกินครับสำหรับทีมที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกคารัตอามาตี้ครับเดินทางมาไกลถึงโปรตุเกสครั้งนี้คงจะมาสู้อย่างเต็มที่ครับให้คุ้มกับที่ดันด้นมาในเกมนี้ครับแม้จะสู้ไม่ได้แต่ก็คงจะไม่ยับกลับไปนะครับฟันธงกั้นใจใส่ลองไปกับไครัตอามาตี้น่าจะมาสู้เต็มที่ครับ ทบทวนวิเคราะห์บอลเด็ด4คู่ไปในทิศทางใดกันบ้างนะครับคู่ที่ 1 อยู่ไปกับนาโปลีมีดีพอตัวนะครับจะยันแมนเชสเตอร์ซิตี้ไหวครับ คู่ที่2ครับเชียร์ไปกับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาซ่านอกบ้านจัดการสาลิกาดงนิวคาสเซิลได้ทันเวลานัดครับคู่ที่3ครับจัดไปกับกาลาตาสลายจะไม่แพ้กลับออกมาในเกมนี้คู่ที่4กั้นใจใส่ลองไปกับไครัตอามาตี้3ตะกอน่าจะโดนไม่ถึงนะครับ จบไปกับวิเคราะห์บอลที่ทางเราคัดมาให้ทุกท่านเพื่อเป็นแนวทางนะครับค่ำคืนนี้ขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีสำหรับทุกท่านก่อนจากกันครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมงานเบียร์ไกเซอร์ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับสุดท้ายนี้หากเพื่อนๆท่านใดมองหาช่องทางการชมลุ้นเชียร์ฟุตบอลแบบที่เดียวครบจบทุกลีกปลอดภัยและใจดีมีทีเด็ดมาแจกแต่กันวันเจี๊ยบประจำทุกวันในกลุ่มชมรมคนชอบคุยฟุตบอลหน้าปากซอย เขาคอยมาแจกมา support ให้ทุกท่านตลอดทุกเส้นทางการลุ้นของทุกท่านนะครับสนใจร่วมทางไปกับเราครับแค่เพียง add ไลน์มาที่ @bwerks นะครับหรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้นะครับแล้วพบกันในกลุ่มครับ อย่าเหยหาสิ่งที่เราขาดไปนะครับแต่จงสนใจว่าอะไรคือสิ่งที่เรามีอยู่นะฮะขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพแข็งแรงสำหรับวันนี้สวัสดีครับ